ที่มีเรื่องที่ท่านฮุนเซนออกมาใช่ไหมคะในเรื่องของ อะไรนะเรื่องของที่จะบอกว่าจะไม่รับจะเรื่องหนังสินค้าไทยนะจริงแล้วเนี่ย ตอนแรกทางกัมพูชาได้ยินว่า ประเทศไทยจะไปตัดน้ำตัดไฟนะคะซึ่งทางของ ตรงชายแดนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในมาตรการที่จะต้องผ่านสมช.ก่อนซึ่งเรายังไม่ได้ประกาศอย่างนั้นออกไปนะคะคือเป็นมาตรการการเตรียมความพร้อมแต่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วก็ยังไม่ได้ทำด้วยนะคะอาจจะมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นเมื่อกี้ยังคุยกับในท่านรัฐมนตรีท่านทีมงานอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่า อาจจะมีการเข้าใจผิดกันว่ารัฐบาลออก ในเรื่องของการแถลงการว่าจะตัดน้ำตัดไฟซึ่งไม่จริงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่บอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยที่คุยกันได้เนี่ยคือตกลงกันได้เรียบร้อยว่า ทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายมีการปรับกำลัง อันนั้นก็คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นแล้วก็เรารอที่จะประชุม JBC ในวันพรุ่งนี้ นะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่แต่ว่าจริงๆก็ต้องฝาก สื่อสารนิดนึงว่าไม่ใช่แถลงการของรัฐบาลนะคะ
ต้องมีการประสานโดยตรงไหมคะท่านนายกหรือว่าตัวแทนของทีมไทยแลนด์จะต้องมีการประสานโดยตรงไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะให้ทางกระทรวงต่างประเทศลองประสานดูว่าที่ข้อมูลนั้นมันมายังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นกระบวนการอย่างไรว่าจริงกระบวนการที่เราเตรียมพร้อมแน่นอนว่าทุกสถานการณ์ต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วเมื่อผ่านสมช.แล้วถึงจะ activate ถึงจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้ผ่านนะคะก็คือจะเป็นกระบวนการที่เตรียมไว้ล่วงหน้าแต่ว่าทีนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า ข้อมูลหลุดไปอย่างไรให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะ
การเตรียมความพร้อมตรงนี้ต้องเตรียมความพร้อมไปถึงวงการประชุมในวันพรุ่งนี้ด้วยไหมอาจจะมีผลกระทบตรงนี้ตามมาด้วยหรือเปล่า
ผลกระทบเรื่อง
หมายถึงผลกระทบจากการที่เรื่องเปิดดินแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุยกันให้มากขึ้นในเรื่องของ JBC ในรายละเอียดนะคะว่าจะทำอย่างไรกันบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอคุยกันเป็นชิ้นๆเนี่ยมันไม่ใช่ โทรศัพท์มันไม่ใช่ภาพรวมทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าเดี๋ยวทางที่คุยเนี่ยจะได้มาแถลงให้พี่น้องประชาชนฟังว่า ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้ขอรายงานเพียงเท่านี้ก่อนละกัน
ท่านนายกคะเหตุใด
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ทั้งที่เราคุยกันตกลงกันได้แล้วว่าจะเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายวันสองวันทางกัมพูชาก็เปลี่ยนไปอะค่ะ
มันมีข้อมูลเพิ่มเติม ที่ไม่ได้เป็นข้อมูล official นะคะแต่ว่าต้องอธิบาย
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
อย่าเพิ่งเหยียบกันอย่าเพิ่งเหยียบกัน
ระวังระวัง
ครม.นี่ขึ้นหน้าหรือยังคะปรับครม.ค่ะ
พี่ขออนุญาต